สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นเฟิร์นเงินค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นเฟิร์นเงินนั่นเองค่ะ ต้นเฟิร์นเงินนะคะหรือหรือเขามีอีกชื่อนะคะว่าต้นราชินีเงินค่ะ ราชินีใบเงินนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นเฟิร์นเงินนะคะ ใบเนี่ยค่ะ ใบของเขานะคะ พื้นใบเลยนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวอยู่ตรงกลางใบนะคะ เป็นด่างสีขาวอยู่ตรงกลางใบ และตรงด่างสีขาวตรงกลางใบนั้นนะคะ ลวดลายใบของเขาเนี่ยนะคะ จะคล้ายๆนะคะ คล้ายกับก้างปลานั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ นี่เห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงด่างขาวๆเนี่ยค่ะ ตรงกลางใบนะคะ จะลายของเขาเนี่ยค่ะ ลวดลายใบจะคล้ายๆกับก้างปลาค่ะ แล้วเขาก็จะมีใบปลายใบเนี่ยค่ะ ยาวออกมาแบบนี้นะคะ ยาวสุดเลยนี่ค่ะ ยาวยาวสุดกว่าใบเนี่ยค่ะ ใบทั้งสองด้านอันนี้นะคะ จะมีปลายใบของเขาเนี่ยค่ะ ยาวออกมา นี่จะเป็นลักษณะของต้นเฟิร์นเงินนะคะ หรือราชินีใบเงิน ต้นเอ่อเฟิร์นเงินนั้นนะคะคุณผู้ชมก็เป็นไม้ใบนะคะ หรือเฟิร์นดินนั่นเองนะคะ ประเภทของเขาอะค่ะ เขาจะชอบน้ำปานกลางนะคะ ชอบความชื้นสูงค่ะ แล้วก็จะชอบแสงแดดแบบร่มรำไรค่ะวิธีการขยายพันธุ์ต้นเฟิร์นนั้นนะคะ เฟิร์นราชินีใบเงินนั้นนะคะ ก็คือการเพาะสปอร์นะคะ หรือการแยกกอนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นเฟิร์นเงินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะที่นิยมปลูกกันนะคะ อาจจะปลูกใส่กระถางสวยๆตั้งประดับตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ ก็ได้อีกเหมือนกันนี่จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ นี่เขาก็จะแตกกอมาใหม่เองนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นลักษณะของต้นเฟิร์นเงิน จากต้นเล็กๆมีไม่กี่ใบนะคะ ที่ไปซื้อตามท้องตลาดนะคะ กระถางสามนิ้วก็จะมีไม่กี่ใบนะแต่ว่าเลี้ยงไปเนี่ยค่ะ พอเริ่มโตสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากแบบจะเลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อก็เอาลงดินไว้นะคะ เขาก็จะแตกกอออกมานะคะ นี่ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ ตอนแรกต้นนี้เนี่ยนะคะ ที่นิยาปลูกมาเนี่ยนะคะ ต้นนี้เนี่ยเอ่อ เอากระถางของเขาตอนแรกปลูกเป็นกระถางไว้นะคะ พอดีไปโดนแดดที่แบบ โดนใบเนี่ยโดนแดดแล้วมันจะเหี่ยวแล้วมันจะใบใบโดนแสงแดดมากเกินไปนะคะ ใบจะทำให้ใบเนี่ยไหม้ได้นะคะ ก็เลย เอามาฟื้นฟูโดยการเนี่ยค่ะ เอามาลงดินเอาไว้แล้วก็อยู่ในที่ตรงที่แสงแดดที่ส่องรำไรเท่านั้นเองนะคะ เขาก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ จากตอนแรกเนี่ยนะคะ นึกว่าจะตายแล้วนะคะสำหรับต้นเฟิร์นเงินนะคะ เอามาฟื้นฟู ให้หลบแดดนะคะ แล้วก็ นะคะปลูกลงดินเอาไว้ เขาก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ นะคะออกใบใหม่ๆสวยเลยนะคะสำหรับต้นเฟิร์นเงิน เป็นอีกหนึ่งไม้ใบประดับที่น่า ซื้อมาปลูก นะคะ ใบสวยค่ะ ใบ ด้านบนนะคะ จะเป็น ลายด่างสีขาว และลายด่างสีขาวนั้นนะคะ จะคล้ายๆกับก้างปลาค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูในใกล้ๆเนี่ยค่ะ ลายด่างขาวๆเขาอะค่ะ จะแฉกๆออกมาเห็นไหมคะ มันจะคล้ายๆกันนะคะ กับก้างปลานั่นเองนะคะ ปลูกตั้งประดับตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ ปลูกไว้โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ก็สวยงาม แต่ว่าถ้าปลูกไว้โต๊ะทำงานเนี่ยนะคะ ก็พาเขาออกมารับแสงแดดบ้างเล็กน้อย แล้วก็เอากลับเข้าไปได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาโดนแดดบ้างก็จะดีนะคะ ถ้าอยู่ในที่ร่มจนเกินไปเลยเนี่ย ก็อาจจะแบบ อาจจะต้นอาจจะโตช้านะคะ อันนี้เขาก็จะอยู่ในที่แสงแดดรำไร เขาก็จะเริ่มโตเร็ว แล้วก็เนี่ยค่ะ เริ่มแยกกอออกมา แตกกอออกมาใหม่ แตกใบใหม่ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบแฉกๆ คล้ายขนนกนะคะ สีสันของใบเนี่ยค่ะ จะเห็นชัดเลยตรงที่เป็นลายด่างขาวนะคะ เฟิร์นเงินนี่ค่ะ ลายก้างปลา ตรงที่เป็นสีขาวๆอะค่ะ สวยนะคะ เวลาที่เราใส่แจกันสวยๆนะคะ แล้วก็เอาเขาไปปลูกเนี่ยนะคะ แจกันสวยๆนะคะ ตั้งประดับตามมุมต่างๆของบ้านเนี่ยก็จะทำให้แบบบ้านแลดูสดชื่นขึ้นเลยทีเดียวนะคะ มีต้นไม้สวยๆมาตั้งประดับไว้นะคะ นะคะ ต้นเฟิร์นเงินนะคะ ใครที่ชื่นชอบไม้ใบนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นเส้นๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แตกใบออกมา ใครชื่นชอบนะคะ ไม้ใบสวยๆ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ